อันนี้คือพระปิดตาตโมครับ <laughs> ที่เราไปวัดละหารไร่เราก็จะเห็น
ใช่ เดินเข้าประตู
ใช่ครับประตูจะมีพระเป็นพระ
องค์ใหญ่เป็นจัมโบ้อยู่ข้างบนนะฮะเป็นอุตโมจัมโบ้
เขาสร้างในวาระสร้างหอฉันครับ
ครับ ตรงนั้นเนี่ยประตูนั้นเนี่ยรู้สึกว่าคนจะไปลอดกันเยอะเพราะมีความเชื่อเนาะ
เขาว่าใช่ครับ
ความเชื่ออะไรนะพี่วัด
บางคนว่าผ่าน รอดไปเขาจะบวชมหาอุดอะไรความคิดว่าจะต้องดีอะไรเงี้ย
กับร้ายกลายเป็นดี
กำจัดเจอกับร้ายกลายเป็นดีอะไรทำนองนั้นครับ
อันนี้จะมีบางคนจะเรียกเป็นยันยุ่ง
ยันยุ่งใช่ครับบางคนก็เรียกอุตโมครับ
เพราะว่าพิมพ์ อุตโมยันยุ่ง
ยันจะยุ่ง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 อย่างเงี้ยฮะ
แต่
ปิดตายันยุ่ง
ดูแล้วสวยมากเลยนะฮะ
สวยใช่ครับ
มีโค้ดไหมครับอย่างเงี้ย
จะมีตอกโค้ดครับถ้าเป็นเนื้อทองคำจะมีตอก โค้ด2อันครับซ้ายขวา
ครับ เป็นโค้ดเขาเรียกโค้ดแม่งงาต้นนะ
โค้ดนะครับณชินบัญชรครับ
โอ้โห ตอนนี้อุตโมถ้าเป็นทองคำสร้างกี่องค์ครับเนี่ย
สร้าง19ครับ ตรงนี้มีตรงนี้2องค์นะตรงนี้2องค์
สององค์ฮะ19นี่2ใน19มาอยู่ในนี้แล้วฮะ
ใช่ครับ
<laughs> คุณพระ องค์นี้น่าจะเล่นหากันราคาประมาณเท่าไหร่ฮะ
7 ล้านบวกลบ
โอ้
7 ล้านบวกลบครับ7 ล้าน8 ล้านเคยมีคนซื้อ9
สุดยอด
ล้านก็มี แต่ผมยังใช่ครับ
อยู่ที่ความสวยด้วยเนาะ
อยู่ที่ความสวยครับ
อันนี้อย่างพี่วัดได้มานานยังครับ
ได้มานานแล้วครับผม
ชอบไหม
จะชอบครับปิดตาใช่ครับ
ชอบ เพราะอะไรครับพี่วัด พุทธศิลป์เหรอ
พุทธศิลป์ใช่ครับ